มาดูความเคลื่อนไหวของวงการลูกหนังยุโรปกันต่อครับเป็นในส่วนของการซื้อขายนักเตะ และก็การเฟ้นหากุนซือคนใหม่กันบ้างครับล่าสุดสื่อของอังกฤษนั้นก็เปิดเผยว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลครับทีมดังในพรีเมียร์ลีกนั้น มีแผนที่จะคว้าตัวดิดิเย เดชอง อดีตกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟุตบอลโลกมาเป็นกุนซือครับ สำนักข่าว News of the World ของอังกฤษครับก็รายงานว่าจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลทีมอันดับ สิบ ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็วางแผนที่จะดึงดิดิเย เดชองวัย สี่สิบสอง ปี อดีตกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับซึ่งพาโอลิมปิกมาร์เซย์ของฝรั่งเศสเป็นแชมป์ลีกเอิงเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เข้ามานั่งกุนซือแทนที่รอยฮอดจ์สันหลังจบฤดูกาลนี้ พร้อมกับตั้งเป้าภายใน ห้า ปีนั้นลิเวอร์พูลจะต้องกลับมายิ่งใหญ่ มีลุ้นทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ครับ แต่ดูท่าแล้วก็คงจะยากเหมือนกันครับ เพราะว่าเดชองนั้นเพิ่งจะขยายสัญญากับมาร์เซย์ในช่วงกลางปีที่ผ่านมาทำให้เดชองนั้นจะอยู่กับโอลิมปิกมาร์เซย์อย่างน้อยจนถึงปี สองพันสิบสอง เลยทีเดียวครับ ก็เท่ากับว่าลิเวอร์พูลนั้นต้องมีข้อเสนอที่น่าสนใจเอามากๆถึงจะดึงเดชองออกมาจากมาร์เซย์ในฝรั่งเศสได้ครับ